หลังจากนี้เดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากศูนย์ ศบคกันครับ ประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปรับชมกันครับ
ในส่วนแรกเนี่ยนะคะเราไปเริ่มกันที่สถานการณ์ประจำวันกันนิดนึงค่ะไปดูสถานการณ์โลกนะคะที่เรายังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง ยอดตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะคะโดยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มของวันนี้รายงาน หกพันสองร้อยเก้าสิบสาม รายยังถือได้ว่าเป็น ยี่สิบสอง เอ่อขออภัยค่ะ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นประเทศที่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดนะคะแต่ว่าตัวเลขดูจะมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รายนะคะอินเดียยังคงอยู่ในอันดับสองตามด้วยบราซิลรัสเซียสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสสเปนอิตาลีตุรกีเยอรมนีนะคะประเทศไทยยังอยู่ที่ลำดับหนึ่งร้อยสิบสี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ในส่วนของเอเชียนะคะ ประเทศที่เราติดตามอย่างต่อเนื่องเลยก็คือเมียนมานะคะวันนี้ก็เริ่มมีการกลับมารายงานอย่างต่อเนื่องวันนี้สิบห้ารายค่ะ ญี่ปุ่นวันนี้รายงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก รายมาเลเซียยังคง สามพัน กว่าอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะแล้วก็เกาหลีใต้ในวันนี้ สี่ร้อยสิบแปด จากที่ขึ้นไปถึง หกร้อย กว่าหลายวันนะคะเวียดนามยังรายงาน สิบห้า รายค่ะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะหลายๆวันติดกันแล้วที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นตัวเลขสองหลักวันนี้เช่นกันค่ะแปดสิบเก้ารายเป็นการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ รวมแล้วเนี่ยนะคะมีผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่ รายไปดู แปดสิบเก้า รายสำหรับวันนี้นะคะเป็นผู้ที่พบจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า รายค่ะและเป็นการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนตัวเลขลดลงลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ สิบสี่ รายและมีผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ สิบหก รายค่ะผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะตอนนี้ก็มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกสิบ รายค่ะและในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยหนัก สิบเจ็ด รายจำเป็นต้องใช้ท่อช่วย
ก็ถือว่าผู้ป่วยรายใหม่วันนี้เนี่ยนะครับลดลงจากเมื่อวานเยอะเลยนะครับก็หวังว่าจะสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จะลดลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งล่าสุดทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับว่าวัคซีนล็อตใหม่ที่จะเข้ามา สองแสน โดสที่จะให้คนไทยได้ฉีดกันเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ก็ต้องให้ทุกคนได้เตรียมความพร้อมซึ่งวันนี้เรามีคลิปนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมกับการฉีดวัคซีนด้วยครับไปชมกันครับ
วันนี้เราก็เป็นการพูดคุยกันระหว่าง ห้า เครือข่ายเลยนะครับ หนึ่งก็คือโรงพยาบาลในของสังกัดกรมการแพทย์ สอง โรงพยาบาลในสังกัดมหาลัย อันที่สาม โรงพยาบาลในสังกัดกทม สี่ โรงพยาบาลเอกชน ห้า คือโรงพยาบาลทหารตำรวจ อันนี้เป็นการตกลงใจร่วมกันของทุกภาคีเครือข่ายที่พร้อมจะให้บริการกับประชาชน พอคนไข้มาโรงพยาบาลเราจะมีแปดสถานีสถานีแรกเป็นการเช็คก่อนเช็คสิทธิ์ สถานีต่อไปเป็นการตรวจสอบสมรรถนะร่างกายดูเรื่องของความดันดูเรื่องอุณหภูมิมีไข้ไหม ถัดไปก็ถึงสถานีที่มีการซักถามประวัติเพิ่มเติม ถ้าทั้งหมดนี้โอเคปุ๊บก็จะไปสถานีที่ฉีดวัคซีนต่อไป หลังจากนั้นก็จะไปนั่งพักรอดูอาการสามสิบนาทีซึ่งห้องรอดูอาการกับห้องที่จะทำการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยจะอยู่ติดกัน จากนั้นจะเป็นสถานีที่เช็คเอาท์เช็คเอาท์เสร็จก็จะมีการนัดในช่วงโดสที่สองต่อไป โดยหลักการก็คือถ้าลงลายหมอพร้อมเรียบร้อยก็จะไม่มีปัญหาถ้ายังไม่ลงคนของเราจะลงให้ประวัติทุกอย่างรวมทั้งการนัดหรือการติดตามจะอยู่ในลายหมอพร้อม ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าจากประสบการณ์ของเราแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหมอของเราก็พร้อมฉีดครับผมก็พร้อมฉีดวัคซีนแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคลิปดีๆนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ คุณหมอเขาบอกมาแล้วว่าหมอพร้อมแล้ว ตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังนะครับ เพียงง่ายๆนะครับกับการไปโหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้วสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการลงทะเบียนนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ